สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูความแตกต่างระหว่างหญ้ากินนีมอมบาซ่ากับกินนีมูนริเวอร์นะครับ ความแตกต่างที่ชัดเจนจะอยู่ที่ช่อดอกนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่าต่างกันยังไงนะครับ วันนี้เรามาเจอแปลงที่สามารถบอกถึงความแตกต่างได้ เดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงกินนีมอมบาซ่านะครับ นี่คือช่อดอกของกินนีมอมบาซ่านะครับ ที่เตรียมจะเก็บนะครับ ดอกจะก้านดอกจะยาวนะครับ บานยาวการมัดก็จะโน้มได้นะครับ แปลงนี้กินนีมอมบาซ่า และอีกแปลงหนึ่งนะครับข้างๆ เป็นกินนีมูนริเวอร์นะครับ ต้นจะตั้งนะครับ ช่อดอกจะเป็นพุ่มสั้น อันนี้จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ แต่ลักษณะต้นใบจะคล้ายๆกัน ดังนั้นความแตกต่างของกินนี2,000นี้ก็คือ ต่างกันที่ช่อดอกนะครับคราวนี้ทุกท่านก็น่าจะแยกได้นะครับ แต่เรื่องของคุณค่าหรือโภชนะของตัวหญ้าที่เลี้ยงก็พอๆกันนะครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่พอจะทำให้ทุกท่านได้รู้ว่าความแตกต่างของหญ้ากินนี2ชนิดนี้เป็นอย่างไร แต่จริงๆแล้ว2ชนิดนี้สามารถที่จะใช้ปลูกแทนกันได้นะครับ เพื่อเลี้ยงสัตว์ อันนี้ก็พามาให้ทราบถึงความแตกต่าง วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมเป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่วันนี้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับ